拢是逼出来的，คนเราถูกบีบบังคับด้วยสถานการณ์ทั้งนั้น 到这个世界上，无人天生优秀，บนโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบ 拢得靠家己不断个努力，ล้วนต้องพึ่งพาความพยายามอย่างต่อเนื่องของตนเอง 佮坚持到底练出来的结果 และผลลัพธ์ที่มาจากความพยายามอดทนถึงที่สุด 当咱睇著别人个生活，过得非常辉煌完美个时候，เมื่อเราเห็นชีวิตของคนอื่นมีความเจริญรุ่งโรจน์และสมบูรณ์แบบ 但是咱睇毋著别人背后个艰苦，แต่เรามองไม่เห็นเบื้องหลังของความยากลำบาก 佮咱毋知别人曾经经历过热在困难 และเราก็ไม่ทราบว่าพวกเขาผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง 所以想爱家己过一个更好个生活 ดังนั้นอยากให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น 如得付出代价 ก็ต้องทุ่มเทและแลกกับอะไรบางอย่าง
คนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบตลอดชีพนะคะ มีการเรียนสดอาทิตย์ละ สอง ชั่วโมง ใครที่สนใจสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ